รายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวี รายการรูปแบบสปอร์ตวาไรตี้ความยาว 30 นาที ที่จะทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์สโมสร ให้เป็นที่รู้จัก โดยเนื้อหาในรายการจะนำเสนอผลการแข่งขัน ไฮไลท์การแข่งขันในแต่ละนัด ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันนัดเหย้าหรือเยือน รวมไปถึงบทสัมภาษณ์ และความเคลื่อนไหวต่างๆ ที่เกิดขึ้นของสโมสรฟุตบอลเชียงรายยูไนเต็ดดำเนินรายการโดยพิธีกรหลักนายสิทธิโชคยกทองมา หรือโจโจ
บอลเข้าไปแบบนิ่มๆเลยนะครับ แล้วโดอาซับซับเตะเข้าไป โอ้ย1-0แล้วครับพี่น้องครับ
รายการในรูปแบบสปอร์ตวาไรตี้ที่จะมีทั้งเนื้อหา insight เจาะลึกประเด็นร้อนที่หลายคนต้องการคำตอบ
มันตัดสินใจได้ไม่ยากเลยครับคือที่เป็นเชียงราย
ตัวไทยก็อย่างที่รู้ๆกัน แล้วก็ดึง 4 นักเตะ อดีตดีกรีทีมชาติไทย
และจะมีรายการไหนจะเจาะลึกได้เท่ารายการของสโมสรเอง ช่วงวาไรตี้ ช่วงสนุกสนุกที่จะนำนักเตะในทีมมาทำกิจกรรมสุดฮาสร้าง character ของนักฟุตบอลให้ผู้ชมรู้สึกประทับใจ ซึ่งภาพเหล่านี้รับรองว่าคุณจะไม่เคยได้เห็นนักฟุตบอลทำกิจกรรมแบบนี้ในรายการทีวีช่องไหนเลย
มัง น้องแกงกะหายจะมาสามอเตอร์ไซค์
รายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวีเรียกได้ว่าใครที่เป็นแฟนคลับของทีมฟุตบอลเชียงรายยูไนเต็ดรายการนี้คือรายการที่คุณต้องดู